มันสามารถสร้างมูลค่าได้ แล้วสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับดินให้กับพืชที่ที่เราปลูกได้ ผมอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเรารณรงค์กันว่าเรามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยพืชสดที่เราสามารถผลิตได้เอง ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมี เพราะปุ๋ยเคมีตอนนี้ราคามันสูงมาก แล้วผลผลิตระยะแรกๆมันอาจจะไม่สูงมาก แต่ระยะยาวเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับดิน แล้วก็ประโยชน์กับพี่น้องตัวสุขภาพพี่น้องเองด้วย แล้วเป็นเทรนด์ของโลกว่าต่อไปเนี่ยเราต้องกลับมาสู่อินทรีย์แบบอดีตที่เราเคยทำกันอยู่
ปัจจุบันเกษตรกรต้องพบกับปัญหาปุ๋ยเคมีที่ราคาแพงขึ้น เนื่องจากประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยที่เรียกว่าแม่ปุ๋ยในการผสมสูตรต่างๆจากประเทศอื่น ทั้งแถบอาหรับและจีน เมื่อจีนส่งออกน้อยลง ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปัญหาการขนส่ง ส่งผลให้ราคาปุ๋ยทุกสูตรในตลาดโลกรวมถึงไทยปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตของเกษตรกรที่สูงขึ้นตามไปด้วยการเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการทำการเกษตรจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายได้ และผลิตผลที่ได้มีความปลอดภัยจากสารเคมีด้วย นายชโยดม จันลุทิน ประธานนาแปลงใหญ่ข้าว ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กล่าวว่า การเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ทำให้ผลผลิตที่ได้มีความปลอดภัยจากสารเคมี ต้นทุนในการผลิตลดลง อีกทั้งมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
เปรียบเทียบนะ ปีที่ผ่านมาเราใช้ปุ๋ยเคมี ลงทุนไปประมาณหมื่นบาท มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ประมาณ สามสี่ พัน ที่มองเห็นก็ก็การต้นทุนต้นทุน มันลด ครึ่งต่อครึ่งเลยล่ะ แล้วข้าวเราก็มีคุณภาพดี ก็อยากเชิญชวนเกษตรกรชาวไร่ชาวนามาใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ นอกจากลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สุขภาพของเราดีขึ้น จิตใจของเราดีขึ้นนะครับ คือรายจ่ายมันน้อย ไม่ต้องเดือดร้อนกับใครอีกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ดีกว่าปุ๋ยเคมี
สถานการณ์ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพง เนื่องจากอาศัยวัตถุดิบหลักจากการผลิตจากต่างประเทศ ไม่สามารถผลิตเองได้ภายในประเทศ ดังนั้นเพื่อลดการพึ่งพาจากภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ขณะเดียวกันก็เพื่อรักษาสุขภาพของทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภค และเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งตอบสนองต่อความต้องการของตลาดโลก และราคาผลผลิตสูงกว่าที่ปลูกด้วยปุ๋ยเคมีการหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ วัตถุดิบจากธรรมชาติ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้ผลผลิตที่ปลอดภัย และสร้างความมั่นคงให้เกษตรกรได้ควบคู่กันไปด้วย ธนัชชัยจึงเจริญ ชนาการเล็กกระจ่าง เอ็น บี ที ที วีอีสาน รายงานจากจังหวัดอำนาจเจริญ